มรุต ศิกษมัตนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการภาคอาวุโส ภาคอุดมพร 186 และเป็นเจ้าของสำนักงานตัวแทนประกันชีวิตบริษัท AIA ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ สินค้า Prestige หรือ High Net Worth เองเนี่ยมันเป็นการส่งต่อความรู้สึกดีๆจากใครบางคนให้กับใครบางคน ชื่อสินค้าก็บอกแล้วว่าสินค้า High Net Worth หรือ Prestige เนี่ยสินค้าสำหรับคนที่มีสินทรัพย์สูง แต่ในความรู้สึกของผมที่ได้นั่งคุยกับลูกค้าในต่อหนึ่งครั้งใช้เวลาเท่าไหร่กันแล้วแต่เนี่ยผมค้นพบว่าจริงๆแล้วสินค้า High Net Worth ไม่ใช่สินค้าสำหรับคนที่มีสินทรัพย์สูงเลยครับแต่มันคือสินค้าสำหรับคนที่มีความรักความรับผิดชอบที่สูงมากๆต่อใครบางคนต่างหาก นั่นคือความรู้สึก กับสินค้าชนิดนี้ครับ สินค้า High Net Worth สำหรับผมเวลาผมไปคุยกับลูกค้าเนี่ยผมมักจะมีประโยคเปิดกับลูกค้าว่าจริงๆแล้วผมขายประกันก็จริงแต่ผมไม่ชอบประกันนะแต่พี่อย่าไปบอกใครนะมันเป็นความลับถ้าพี่บอกไปที่ผลงานผมเลยผมตกงานลูกค้าก็ยิ้มครับ นิสัยคนไทยครับพี่พอบอกว่าไม่ชอบประกัน อยากรู้ว่าทำไมผมก็บอกว่าที่ผมไม่ชอบประกันเพราะว่าถ้าผมอยากได้เงินจากประกัน ถ้ากับผมต้องป่วยใช่ปะ ผมอยากได้เงินจากประกันผมจะต้องตายใช่ไหมเพราะวันนี้ผมไม่ได้อยากป่วยผมไม่ได้อยากตาย แต่ผมจำเป็นต้องมี ผมมีความรู้สึกว่าถ้าวันนี้ผมเดินออกจากบ้านมา และผมไม่ได้กลับบ้านไปคนในบ้านผมลำบากแน่นอน ผมจำเป็นต้องมีประกัน เคยได้ยินคำพูดแบบนี้ไหมฮะ ขาดทุนเพื่อได้กำไร วันนี้เรายอมขาดทุนเพื่ออะไรทำไมเราส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีหมดเงินไปหลายล้านเราส่งลูกเรียนเมืองนอกปริญญาโทหมดเงินอีกหลายล้านคำถามคือขาดทุนไหมขาดทุนมาก แต่ถ้าวันหนึ่งลูกเราเรียนจบ เราบินไปรับปริญญาลูกลูกทำงานดีๆวันหนึ่งลูกมีหลานเรากลายเป็นคุณปู่เป็นคุณตา นั่นแหละ คือวันที่เราได้กำไรที่สุด วันนี้สินค้า High Net Worth หรือสินค้าคุ้มครองชีวิตหรือ Prestige คลับตรงนี้ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้เครื่องคิดเลขกดอะ เปรียบเทียบกับสินค้าทางการเงินอื่นๆตลาดหุ้นพันธบัตรทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีทางสู้ได้ ผมมีความรู้สึกว่า สินค้า High Net Worth ถ้าใช้เครื่องคิดเลขในการกดไม่มีทางได้กำไร แต่ถ้าเกิดวันนี้ใช้หัวใจยังไงก็ไม่มีทางขาดทุน นี่ความรู้สึกดีๆที่ผมเอาความรู้สึกที่ดีกับสินค้าประกันชีวิตหรือ High Net Worth เนี่ยไปบอกกับลูกค้าผมมีความรู้สึกว่าถ้าคนหนึ่งคนที่มีเงิน คนหนึ่งคนที่รัก คนหนึ่งคนที่เป็นห่วงใครบางคน และเราเข้าใจในสินค้าของเราและทำความเข้าใจกับสินค้านี้เรียนรู้มันให้เป็นจ่ายยังไงความคุ้มครองยังไง ผมเชื่ออย่างหมดใจว่าน้อยมาก ที่ลูกค้าจะปฏิเสธครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าตัวแทนทุกคนเรียนรู้ในแบบประกันนี้ High Net Worth ทำความเข้าใจฝึกฝนบทคำพูดและรู้สึกอินกับสินค้าชนิดนี้แล้วไปนั่งต่อหน้าลูกค้าผมมั่นใจครับว่ายังไงคุณก็ขายได้ ถ้าวันนี้ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ถ้าคุณทำได้ ผมก็ทำได้ ถ้าคนบางคนทำได้ คนอีกคนทำได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ